ไม่จัดถือว่าพลาดแน่นอน ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับ Mercedes-Benz GLE 300D นะครับ AMG ด้วยเป็นโฉม Facelift ปี 2025 เลขไมล์วิ่งเพียง 3,634 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน 1 ปี 2028 รถใหม่ป้ายแดงราคา 5 ล้าน5แสนบาท แต่วันนี้ BENZ NK เราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่4ล้าน1แสน9หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัส 654 เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 แต่ว่าแรงม้าในรุ่นนี้ Facelift มีมากกว่ารุ่นเดิมนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 269 แรงม้า ซึ่งเป็น GLE 300D ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 245 แรงม้านะครับ และยังมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่สามารถเพิ่มแรงม้าได้อีก 20 แรงม้าด้วยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าอัตราการเร่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ part ชุดแต่งเป็น AMG Sport Package รอบคันดีไซน์ใหม่ทั้งหมด มาพร้อมด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเอง มีกล้องแบบ 360 องศา ไฟหน้าฟังก์ชัน Multi Beam LED นะครับ ล้อด้านข้างตัวนี้เป็นล้อลาย AMG ให้ไซส์ขนาดถึง 21 นิ้วเลยนะครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยบันไดข้างแบบ Sliding Board นะครับ นอกเหนือจากฟังก์ชันประตู Keyless Go แล้วนะครับสำหรับ New GLE 300D นะคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยประตูแบบ Soft Close ด้วยนะคันนี้มาพร้อมด้วยช่วงล่าง Air Suspension นะครับ ให้ความนุ่มนวลแล้วก็หนึบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ความเร็วสูงนะครับ ตัวช่วงล่างนะครับจะมีความหนึบที่มากกว่าเดิมด้วยหลังคาทุกอย่างเป็น panoramic แบบ Glass Roof เลย ในเรื่องของออปชันหรือ part ชุดแต่งต่างๆนะครับจะมีมูลค่านะครับที่สูงกว่าตัวที่เป็น AMG Line ถึง 660,000 บาทนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็กว้างขวางเลยสำหรับสไตล์ GLE เป็นรถ SUV ทรงขนาดใหญ่นะครับจะเป็นแบบ 5 ที่นั่งเลยนะครับตัวเบาะแถวที่3เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับปีใหม่ไมล์น้อย งบประมาณที่ถูกกว่ารถใหม่ไปล้านกว่าบาทนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ New GLE โฉม Facelift อยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันเบนซ์ของเราสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลย เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับตัวชุดคอนโซลเนี่ยอาจจะไม่ได้การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากนะครับแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลย เป็นพวงมาลัย multifunction ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับจับกระชับมือดีตัว touch control ต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบ touch screen ทั้งหมดเลยนะครับใช้ง่ายมากกว่าเดิมนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้ว MBUX นะครับสามารถรองรับระบบแอปพลิเคชันนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลย แล้วสำหรับ GLE 300D คันนี้ Facelift มีตัวนี้มาให้แล้วครับเพิ่มเข้ามามี Wireless Charge มาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับช่วงล่าง Air Suspension สามารถปรับระดับตัวโช้คให้สูงขึ้นมาได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแอป Mercedes Me ที่ใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน SOS มีมาให้แล้วนะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของ display ได้หลายรูปแบบมีสปอร์ตมีคลาสสิกนะครับแล้วก็มีแบบเรียบง่ายคุณลูกค้าชอบหน้าจอแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบนั้นได้เลยนะครับในส่วนของตัว AMG Dynamic นะครับต้องบอกว่าออปชันเนี่ยระบบความปลอดภัยมีมาให้แบบครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยเบรกนะครับระบบ Lane Tracking หรือระบบ Blind Spot นะครับตัว AMG Line จะไม่มีมาให้นะครับสำหรับฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับไฟ Ambient Light แน่นอนนะครับก็คือมีมาให้ อันนี้สำหรับตัว GLE 300D ตัว Facelift ที่มีมาให้เนี่ยคือโดยปกติเรามี Eco เรามี Comfort เรามี Sport อยู่แล้ว แต่สำหรับตัวนี้นะครับรุ่นใหม่มีในเรื่องของโหมดที่เป็นแบบ Off Road มาให้ด้วย คุณลูกค้าสามารถปรับนะครับเลือกโหมดที่เป็น Off Road ในกรณีที่ว่าลูกค้าต้องการไปลุยขึ้นเขาต่างๆเนี่ยเราสามารถดูค่าพวกนี้ได้ค่าของช่วงล่างนะครับอัตราการเร่งพวก torque ต่างๆนะครับหรือว่าดูในเรื่องของอุณหภูมิของลมยางเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีระบบ DSR ด้วยสำหรับการลงทางลาดนะครับนี่มีมาให้แบบครบครันเลย แล้วก็ตัวเบาะแถวที่2นะครับสำหรับตัว New GLE ตัว Facelift คันนี้นะครับเบาะหลังนะครับจะไม่ใช่ระบบไฟฟ้าแล้วนะครับแน่นอนข้อดีในเรื่องของการซ่อมบำรุงครับก็จะ save ตรงนี้ไปนะครับตัวเบาะไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นดูแลง่าย แล้วก็ตัวเบาะกว้างนั่งสบายนะครับแอร์ด้านหลัง <coughs> เป็นแบบ 3 โซนเลยสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วก็เพิ่มความแรงของพัดลมเนี่ยแยกอิสระจากด้านหน้าได้เลย มีแอร์ตรงช่องกลางแล้วก็ตัวเสา B ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวชุดเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester Surround Sound System เลยนะครับตัวม่านนะครับ control ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่ครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับใช้งานได้ง่ายเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าปีใหม่ไมล์น้อย ออปชั่นครบครบ Mercedes-Benz GLE 300D AMG Dynamic โฉม Facelift นะครับตัวรถคันนี้ปี 2025 เลขไมล์คันนี้ย้ำนะครับ วิ่งน้อยมากนะเพียงแค่ 3,634 กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand หมดเดือน 1 ปี 2028 รถใหม่ป้ายแดงราคา 5,500,000 บาท แต่วันนี้ BENZ NK เราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่4,190,000 บาทนะครับคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมประหยัดกว่ารถใหม่ไปล้านกว่าบาทนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ